หญิงสาวชาวดูไบที่ใช้ชีวิตหรูหรากลับต้องตกอยู่ในความสัมพันธ์ลับกับชีคผู้ทรงอิทธิพล แต่เมื่อความรักกลายเป็นกับดัก และความลับถูกเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดก็พาเธอเข้าสู่เงามืดที่ไม่มีวันหวนกลับ เบื้องหลังชีวิตที่ใครๆอิจฉาแท้จริงซ่อนอะไรไว้ ใครคือคนที่ไว้ใจได้จริง และเสียงโทรศัพท์สุดท้ายมันหมายถึงอะไร ภายในคฤหาสน์หรูกลางดูไบ ม่านผ้าสีทองพลิ้วไหวตามแรงลมจากแอร์กลางห้องโถง แสงแดดทะลุผ่านกระจกบานใหญ่สะท้อนลงบนพื้นหินอ่อน กลิ่นน้ำหอมอาหรับแพงระยับอบอวลในอากาศ เสียงส้นสูงกระทบพื้นดังก้องก้องเกินกว่าคนคนหนึ่งจะเดินคนเดียว ซารีน่าหญิงสาวผู้มีทุกอย่างที่ผู้หญิงคนหนึ่งปรารถนา สามีของเธอเป็นนักธุรกิจน้ำมันผู้มั่งคั่ง แต่หัวใจของเธอกลับเหี่ยวแห้ง เต็มไปด้วยความเหงา และความลับ เธอพบเขาในงานเลี้ยงหรูที่โรงแรม7 ดาว ชีคฮาซิมชายผู้ทรงอำนาจและลึกลับ ดวงตาของเขาคมกริบดั่งใบมีด คำพูดของเขานุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยแรงดึงดูด เธอหลงไหลเขาราวกับมนต์สะกด ทั้งกลิ่นเครื่องหอมในเสื้อคลุมของเขา ทั้งเสียงทุ้มต่ำที่กระซิบข้างหู และทั้งคำมั่นสัญญาที่ไม่มีวันเป็นจริง คืนหนึ่งขณะที่สามีเธอเดินทางไปประชุมต่างประเทศ ชีคฮาซิมนัดเธอที่วิลล่าริมทะเลทราย บ้านพักที่ไม่มีใครรู้จัก เงียบ หรู และห่างไกลจากสายตาใคร เธอสวมชุดคลุมไหมสีแดงเลือดนก ริมฝีปากแต้มลิปสติกแดงเข้ม หัวใจเต้นแรง ราวกับรู้ว่าจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก เมื่อเธอก้าวเข้าไปในวิลล่า ประตูกลับล็อกทันทีจากด้านใน เสียงคลิกที่ดังเบาๆ แต่เย็นเยียบ ภายในมืดสลัว มีเพียงไฟจากเทียนหอมกระพริบไหว เธอก้าวไปอย่างระวัง มือแตะกำแพง สัมผัสได้ถึงความเย็นและแข็งของหิน จากด้านใน เสียงประหลาดดังขึ้น เหมือนมีบางอย่างขูดกับพื้นไม้ เธอหยุดเดิน หายใจถี่ขึ้น กลิ่นบางอย่างแปลกแทรกเข้ามา กลิ่นโลหะปนกับกลิ่นควัน เธอก้าวไปช้าๆ จนถึงห้องโถงกลาง และสิ่งที่เธอเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ตรงกลางห้อง มีพรมเปอร์เซียแผ่กว้าง และบนพรม มีบางสิ่งนอนแน่นิ่ง ใต้ผ้าคลุมสีดำ ข้างๆมีกล่องไม้แกะสลัก เปิดอ้า ภายในมีภาพถ่ายของเธอ รูปถ่ายขณะที่เธอหัวเราะ รูปถ่ายขณะเธอยืนอยู่หน้าบ้าน แม้แต่ภาพขณะเธอกำลังหลับในห้องนอนของตัวเอง เธอก้าวถอยหลัง มือสั่น และแล้ว เสียงประตูเปิดเบาๆจากด้านหลัง ชีคฮาซิมยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าเรียบเฉย ดวงตาของเขาไร้แวว ในมือของเขา ถือมีดเล่มยาว เขาเดินเข้ามาใกล้ ทีละก้าว ช้า มั่นคง เสียงรองเท้าของเขากระทบพื้นดังเป็นจังหวะ เธอถามเสียงสั่น นี่มันเรื่องอะไร แต่เขาไม่ตอบ เพียงยิ้มบางๆ จากนั้น เขาเอ่ยคำที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เธอคิดจริงๆหรือว่าฉันต้องการแค่ความรักของเธอ เสียงของเขาเยือกเย็น แหลมลึก เหมือนมาจากใต้หลุมศพ ขณะที่เธอกำลังจะก้าวหนี ประตูทุกบานในบ้านก็ปิดลงพร้อมกัน เสียงล็อกดังขึ้นรอบทิศ และไฟในบ้านทั้งหมด ดับวูบในทันที ความมืดเข้าครอบงำ เหลือเพียงแสงจากเปลวเทียนที่ใกล้จะดับ และเสียงฝีเท้าที่เคลื่อนเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เธอก้าวถอยหลัง ขาแทบไร้เรี่ยวแรง หัวใจเต้นโครมครามในอก ในมือของเธอไม่มีอะไร ไม่มีทางหนี ไม่มีใครได้ยิน เธอกรีดร้อง เสียงของเธอสะท้อนในห้องมืด แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงความเงียบ และเสียงลมหายใจของเขา ชีคฮาซิมเดินวนรอบเธอช้าๆ สายตาไม่กระพริบ เขาพูดว่า เธอทรยศเขาและเธอก็ทรยศฉัน เธอสั่นหัว ร้องไห้ พยายามอธิบาย แต่เขาไม่ฟัง ในแววตาของเขา ไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย เขาชูมีดขึ้น แสงเทียนสะท้อนใบมีดวาววับ เธอเบิกตากว้าง กลั้นหายใจ ภาพในหัวเธอพรั่งพรู ภาพลูกสาววัย5 ขวบ ภาพวันแต่งงาน ภาพตัวเองนั่งหัวเราะอยู่ในสวน แต่ก่อนที่เขาจะก้าวเข้ามาใกล้กว่านี้ เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากชั้นบน เสียงกระจกแตก เสียงรองเท้า และเสียงตะโกนเป็นภาษาอาหรับ ชีคฮาซิมชะงัก หันไปทางเสียง เธออาศัยจังหวะนั้น วิ่งพุ่งไปที่หน้าต่าง พยายามเปิด แต่หน้าต่างถูกปิดตาย เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา จากบันได จากประตู จากทุกทิศทาง เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งครั้ง กลิ่นดินปืนกระแทกจมูก เธอหันไป เห็นชายในชุดดำถือปืนอยู่ที่บันได เขาตะโกนให้เธอนอนลง เธอทิ้งตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลริน เสียงปืนดังอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เธอหลับตาแน่น ลมหายใจติดขัด แล้วทุกอย่างก็เงียบลง กลิ่นควันยังลอยค้างอยู่ในอากาศ เธอลืมตาขึ้นช้าๆ เห็นร่างของชิคฮาซิมนอนแน่นิ่ง เลือดไหลซึมลงบนพรม ชายชุดดำเดินเข้ามาใกล้ ในมือมีบัตรเจ้าหน้าที่สายลับ เขากระซิบว่า เขาไม่ได้แค่ล่อลวงผู้หญิงเขาล่อลวงอำนาจและตอนนี้มันจบแล้ว เธอยังหายใจไม่ทั่วท้อง มองรอบห้อง เหมือนฝันร้ายที่ไม่มีวันลืม เธอถาม คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นี่ เขาเหลือบมองภาพถ่ายที่กระจัดกระจายบนพื้น ตอบเบาๆ เพราะเขาติดตามเธอมาหลายเดือนแล้ว เสียงไซเรนจากรถตำรวจดังเข้ามาใกล้ แสงไฟสีน้ำเงินกระพริบสาดเข้ามาทางหน้าต่าง แต่ในใจเธอ ยังคงมืดสนิท เต็มไปด้วยคำถาม และความกลัวที่ไม่มีวันลบเลือน เสียงไซเรนใกล้เข้ามา แต่ความมืดในใจของเธอยังคงไม่หายไป แม้แสงจากไฟสีฟ้าจะสาดเข้ามาในห้อง เธอยังคงรู้สึกเหมือนติดอยู่ในฝันร้าย ชายชุดดำยืนนิ่ง สายตาของเขายังคงจับจ้องที่ร่างของชิคฮาซิม เขาหันมาที่เธอ ไม่ต้องกลัว เขาพูด ทุกอย่างจะจบลงแล้ว แต่เธอกลับไม่รู้สึกปลอดภัย รู้สึกเหมือนถูกจับตามอง เหมือนทุกสิ่งในห้องนี้กำลังเล่นเกมที่ไม่มีวันจบ ตำรวจเริ่มบุกเข้ามาในบ้าน ท่ามกลางเสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่ เสียงเคาะประตู เสียงการตรวจค้น แต่ไม่มีใครในนั้นรู้ ว่าเธอกำลังต้องเผชิญกับอะไร ชีวิตของเธอที่เคยมีทุกอย่าง ตอนนี้กลับกลายเป็นเงามืด เต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัว ชายชุดดำเดินเข้ามาหาเธอ มือของเขาชี้ไปที่ภาพถ่าย คุณไม่เคยสงสัยเลยหรือว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ คำถามนั้นจี้ใจเธอ ทำไมเธอถึงไม่สงสัย ทำไมเธอถึงมองข้ามทุกสัญญาณเตือนที่ชัดเจน เธอนึกถึงช่วงเวลาที่เขาพูดว่าเขาจะอยู่เคียงข้างเธอ ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ ทำไมเขาถึงทำให้เธอต้องกลายเป็นคนที่ไม่สามารถกลับไปเป็นตัวเองได้อีก เสียงเจ้าหน้าที่ตำรวจดังขึ้นใกล้เข้ามา เสียงเรียกชื่อของเธอ เสียงก้าวเดินของตำรวจที่เข้ามาในห้อง แต่เมื่อเธอหันไปมอง ชายชุดดำหายไปแล้ว เหมือนเขาไม่เคยมีอยู่จริง เธอยังคงอยู่ที่เดิม อยู่ท่ามกลางความสับสนและความหวาดกลัว ในขณะที่ตำรวจเข้ามาจับกุมชายที่เธอเคยรัก ชีคฮาซิมจะไม่สามารถกลับมาทำร้ายใครได้อีก แต่คำถามยังคงค้างคาในใจเธอ ทำไมทุกอย่างถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้ ทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อและทุกความฝันที่เธอเคยมี ตอนนี้เหมือนจะหายไป เหลือเพียงความเสียใจและความสูญเสีย ที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะต้องเผชิญ และในขณะที่เจ้าหน้าที่พาเธอออกจากบ้าน เธอกลับรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าในชีวิตตัวเอง ทุกสิ่งในชีวิตเธอ มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และเธอไม่รู้ว่าเธอจะต้องเดินไปข้างหน้าท่ามกลางความเจ็บปวดนี้ยังไง เธอก้าวข้ามธรณีประตูของวิลล่าหลังนั้น แสงแดดทะเลทรายกระทบใบหน้า แต่กลับรู้สึกหนาวเยือกถึงกระดูก เสียงทรายถูกลมพัดผ่านดังกรอบแกรบ เหมือนเสียงกระซิบจากอดีต รอบตัวเต็มไปด้วยตำรวจ รถฉุกเฉิน เสียงวิทยุสื่อสารสลับกันดังไม่หยุด เจ้าหน้าที่หญิงเข้ามาคลุมผ้าห่มให้ เธอพยักหน้ารับเบาๆ แต่ไม่มีคำพูดใดหลุดจากปาก สายตาของเธอมองออกไปไกล เลยผืนทราย เลยท้องฟ้า ไปยังที่ที่ไม่มีใครมองเห็น ในใจเธอมีแต่คำถาม ความเชื่อใจของเธอถูกหักหลัง ความรักกลายเป็นกับดัก และตัวตนของเธอถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ เธอจำได้ถึงคืนแรกที่ได้พบชิคฮาซิม แสงไฟระยิบระยับของงานเลี้ยง เสียงหัวเราะ คำสัญญาที่เหมือนฝัน แต่ทุกอย่างคือภาพลวงตา เขาไม่ใช่เจ้าชาย เขาเป็นนักล่า และเธอคือเหยื่อที่ถูกเลือกแล้ว ในรถของตำรวจ เธอนั่งเงียบ มือกุมกันแน่น เสียงเครื่องยนต์เบาๆก้องอยู่ในหัว แต่สิ่งที่ดังกว่าคือความคิดของเธอ ชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ จะเริ่มต้นใหม่ได้ไหม หรือจะติดอยู่กับฝันร้ายนี้ตลอดไป เจ้าหน้าที่หันมามอง เราจะดูแลคุณให้ปลอดภัย เขาพูด แต่คำว่า ปลอดภัย กลับฟังดูห่างไกลเหลือเกิน เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ตึกสูงระฟ้าของดูไบส่องประกายภายใต้แสงแดด แต่ไม่มีที่ไหนให้เธอรู้สึกเป็นบ้านอีกต่อไป ในกระเป๋าเสื้อคลุม เธอสัมผัสได้ถึงของบางอย่าง เธอล้วงออกมา เป็นจดหมายเล็กๆพับอยู่ กระดาษบางเฉียบ ตัวอักษรลายมือที่เธอจำได้ดี มันเป็นจดหมายจากชิคฮาซิม เธอไม่เคยเห็นมันมาก่อน มันอยู่ในกระเป๋าเธอได้อย่างไร มือของเธอสั่นเมื่อเปิดอ่าน ถ้าเธอได้อ่านจดหมายฉบับนี้ แสดงว่าเกมของเรากำลังจบลง ดวงตาของเธอกลับมาเบิกกว้างอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก ในจดหมายนั้น มีบางอย่างที่เปลี่ยนทุกอย่างที่เธอคิดว่าเธอรู้ เธอคิดว่าฉันไม่รู้เรื่องเธอกับเขา ลายมือในจดหมายนั้นชัดเจน แต่คำพูดกลับเต็มไปด้วยพิษร้าย เขาไม่ใช่คนที่เธอควรไว้ใจ เธอกำจดหมายแน่น สายตาหันไปมองกระจกข้างรถ ภาพสะท้อนใบหน้าของเธอซีดขาว แต่สิ่งที่อยู่เบื้องหลังในกระจก คือเงาของชายชุดดำ เขายืนอยู่ไกลๆ ห่างจากฝูงชน และไม่ใช่เจ้าหน้าที่คนใดในเหตุการณ์นี้จำเขาได้เลย หัวใจของเธอเต้นแรง มือเริ่มสั่นอีกครั้ง เธอกลับมาอ่านข้อความถัดไปในจดหมาย ฉันไม่ได้เป็นคนเดียวที่ตามเธอ เขาเฝ้าดูเธอมาก่อนฉันเสียอีก สมองของเธอเริ่มสับสน ใครคือ เขาที่ชีคฮาซิมหมายถึง ชายชุดดำคนนั้น หรือมีใครอีก ข้อความสุดท้ายในจดหมาย สั้น แต่ฝังลึก อย่าหันหลังให้คนที่มาช่วยเธอเร็วเกินไป เธอกลืนน้ำลาย ในอกเต็มไปด้วยความระแวง ใครคือศัตรู ใครคือพันธมิตร และเธอไว้ใจใครได้จริงๆ รถเคลื่อนตัวช้าๆออกจากพื้นที่เกิดเหตุ แต่ดวงตาของเธอยังจับจ้องไปที่กระจก ชายชุดดำนั้นยังอยู่ ยืนนิ่งไม่ไหวติง ก่อนจะค่อยๆหันมามองตรง สบตาเธอผ่านกระจก สายตาของเขาไม่แสดงความรู้สึก แต่มันบอกเธอได้อย่างหนึ่ง เรื่องนี้ ยังไม่จบ รถแล่นไปท่ามกลางแสงแดดของดูไบ ตึกระฟ้าเรียงรายราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจของเธอ ทุกอย่างกลับพังทลาย เจ้าหน้าที่พาเธอไปยังสถานที่ปลอดภัย อพาร์ตเมนต์เล็กๆที่ไม่มีใครรู้จัก ห่างไกลจากชีวิตหรูหราในอดีต ไม่มีเครื่องเพชร ไม่มีคนรับใช้ มีเพียงเงาสะท้อนของตัวเธอเองในกระจก คืนแรกในที่ใหม่ เธอนั่งนิ่งอยู่ริมหน้าต่าง มองแสงเมืองสลัวสลัว เสียงนาฬิกาบอกเวลาตี 3แต่เธอยังไม่หลับ ข้างกายมีจดหมายนั้นวางอยู่ ยับย่นจากการกำแน่น และในใจเธอยังคงคิดถึงคำสุดท้ายในจดหมาย อย่าหันหลังให้คนที่มาช่วยเธอเร็วเกินไป เธอคิดถึงชายชุดดำ ใบหน้าของเขา คำพูดของเขา และเงียบงันที่เขาทิ้งไว้ เขาคือใครกันแน่ แค่สายลับของรัฐ หรือคนที่มีเรื่องราวกับชีคฮาซิมมาก่อนหน้าเธอ บางคำถามไม่มีคำตอบ บางบาดแผลไม่มีวันหายสนิท แต่เธอรู้ว่า เธอยังหายใจอยู่ และนั่นคือสิ่งเดียวที่เธอมั่นใจได้ในตอนนี้ เสียงโทรศัพท์เครื่องใหม่ดังขึ้น เธอรับสาย ปลายสายมีเพียงเสียงชายคนหนึ่ง สั้นกระชับและเย็นชา เราจะเจอกันอีกเร็วๆนี้ สัญญาณถูกตัด เธอวางสาย ลมหายใจเย็นเฉียบ แต่ดวงตาแน่วแน่ ไม่ว่าอดีตจะหลอกหลอนแค่ไหน ไม่ว่าใครจะอยู่เบื้องหลัง เธอจะไม่เป็นเหยื่ออีกต่อไป เธอลุกขึ้น ปิดม่าน และเผชิญหน้ากับวันใหม่ ด้วยความเงียบ แต่เต็มไปด้วยไฟในใจ ที่ไม่มีใครสามารถดับมันได้อีกแล้ว